ถนนลำพูนดอยตินะเพราะก่อนนี้ จาก ลำพูนถนนมันจะมาอยู่แค่ดอยติ นี่ไปไม่ได้
อือฮึ ครับ
ไปไม่ได้ ถ้าจะผ่านตรงนี้ต้องอ้อมภูเขานี้ไป
อ้อมภูเขา
อ้อมภาคเหนือไปครับ
ครับอืม
แต่ มันมี เป็นทางแนวทางล้อเกวียนอยู่
โอ้ทางโรงเรียนเก่าสมัยโบราณ
เป็นทางเกวียน ครับ สมัยนั้นเป็นเกวียนอยู่
โอ้
กว่าจะถึงใช้เวลา2 ชั่วโมงนะคะบอก
เกิดปีเสือหรือเปล่า
ไม่รู้
พญานาคใหญ่โตเนี่ยเนาะ เช้านี้ที่ลำพูนนะเนี่ย เช้านี้ลำพูนจะไปสำรวจอะไรกัน
เร็วๆสิ ไม่พลาดทางมันเหมือนเจอสไลด์ลงมา
นี่
พ่อต้นอะไรอ่ะ
ที่ไหนอะ
ต้นนั้นอ่ะ
ต้นดอกไม้อะไรอะแม่ อ๋อต้นกระดุมเงินแม่บอก
กระดุม เย้
เร็วๆรีบมา
ได้มากระดุมเงิน
ทางแล้วมันเอียงนะ
ต้นกระดุมเงิน
แม่
ต้นกระดุมเงิน
ทำไมทางเนี้ยมันเริ่มเอียงขึ้นนะ
ที่ไหนอะ
ทางของเรา ที่พ่อ
นี่กำลังจะไปสำรวจ อะไรเอ่ย
อุ้ยหมา
อุ้ยหมา
วันนี้
ดูดิดูดิดูดิ ดูดิ พันธุ์อะไรอ่ะทำไมตัวมันต่ำต่ำ โอ้ นี่คือสกายวอล์กนี่สกายวอล์กที่ดอยติ
ใช่มั้ง ไม่รู้ว่าที่นี่อยู่ที่ไหน
ใช่ไหมจังหวัดลำพูนนะเนี่ยทางเข้าจังหวัดลำพูนเลย
เราอยู่ที่ไหน
จังหวัดลำพูน
โอเค
ที่ดอยติ
ไกลไกลไกล
ขึ้นกัน
พ่อบอก
ครับ
ไกลไกลไกลเงียบ
ไหนไหนไหนโอ้ ไก่งวงไก่ไร
พ่อไก่งวงเหรอ
ไม่ใช่ไก่งวงไก่ต๊อกนะเนี่ย
พ่อ
ไปดูไก่ต๊อกไก่ต๊อก
นี่พ่อดูไก่
ไก่อะไรถ้ากลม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 อย่างเงี้ย
ให้ ให้
ฮะ
ให้หนูอยากดู
มันคือไก่อะไรดูเห็นไหม
น่ารักอ่ะหนูอยากดู
มันจะต่างกับไก่แบบนั้น เห็นป่ะ ไก่นู่นกลมๆอ้วนๆนะนี่มันคือไก่
จุบหลัง
แจ้ เห็นไหม แต่นู่นคือไก่อะไรอ่ะหนูว่า ข้างหลังหนูคิดว่ามันคือชื่อว่าไก่อะไรไก่งวงไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่เนาะ มันคือไก่ต๊อกเขาเชื่อไก่ต๊อก
ไม่ช่วยจริง
ใช่ไหม ถ้ามันจะพังมันต้องพังตอนนี้เลยสิ
อ้าว
นั่นก็อะไรอ่ะ
โอ้นี่ตัวนี้ตัวสีขาวสวยมากเลย
แม่หนูอยากเข้าไปแล้วอ่ะ
เข้าไปดิลูก
มีไก่เดินผ่านด้วย
เป็นยังไงบ้างอะ
ปิดฝาขวดไปก่อนลูกหรือไม่ก็เทตรงนี้ไปเดี๋ยวนกยูงก็กินหมด
รูปเลยเป็นยังไงบ้างขนมันอะ ขนมันเป็นยังไงบ้างอะ
เทไปเขาเก็บ เห็นไหมเขาเก็บ
เนี่ย
ขอหน่อยเทขอหน่อยอย่างนี้
เขาบอกเขา ขอหน่อยขอหน่อยโดนขอหน่อย
เทไปลูก
เทเลยแล้วเอาแล้วไก่ตอกหายไปไหนหมดแล้ว นี่มันดูที่ปกติ
เห็นไหมขึ้นมากินเต็มเลย
นี่
พ่อแมวแม่แมวนกยูง
ยุง มีทุกอย่างเลยสิงสาราสัตว์เอ้านี่แมวแมวแมวให้แมวกินหน่อยก็ได้โดน
นำ
แมวก็กิน
นี่อะไรเนี่ย
นะแมวเขากินอาหารเม็ดเห็นไหม
ดังเคี้ยวอยู่เลย
เออ
เราว่าอยากกลับได้
พ่อ
ไก่ต๊อก
พ่อ
เนี่ยเขาจับไว้เนี่ย
ถ่ายแมวก่อนถ่ายแมวก่อนหุ่นนอนอยู่
กระต่ายกับเต่าใครถึงเส้นชัยก่อนกัน
เต่า
เต่าเหรอ
อือฮึ ต่อ
อุ้ยเพราะว่าแมวว่าเสียงอะไรแมวเหรอ อุ้ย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 ชนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทะเลาะแล้ว ทะเลาะ มีเต่าด้วยอีก
เฮ้ยคนย่องสาวจังถือขนของนกโจร
ไหนอะ
ดู
นี่อยู่นี่
มีเต่า
เนี่ย ตรงนี้เพียบ
กี่ตัว
เจ็ด
7 ตัวเลยเหรอ
หนูไปดูแมวกินดีกว่า
ครบ7ไหม
แมวกิน
ต้องถามคุณเนนนะขอคุณเนนมาเนี่ยคุณเนนก็เอามาอย่างไหนอะคุณเนนนะ นี่กล้วยอะคุณเนนก็เป็นคนเอามา ให้เต่ากินไง มันมีไข่เต่าด้วยนะแต่มันมีอยู่ในดินเห็นคุณเนนบอกพ่อมานะ ตอนนี้มันอยู่ในดินน่ะเนี่ย บอกว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
มา ตรงดินแต่ไหนอะ
นั่นเลยที่อยู่ก้อนหินนั่นน่ะอยู่ก้างก้อนหินตั้งกันน่ะ น่ะ เต่ามันไข่แล้วตอนเนี้ย ลูกมันอยู่ในดินน่ะ คุณเนนก็บอก คุณเนนแนะนำหน่อยดิ คุณเนนครับ ไข่มันไข่มาเมื่อไหร่ลูก ไข่เต่าไข่มาเมื่อไหร่
สีขาว
ฮะ
สีขาว
ไข่มันเป็นสีขาวแล้ว ไข่มีอายุกี่เดือนกี่วันแล้วเนี่ย
7 วัน 8 วัน
7-8 วันอ๋อนี่ก็เพิ่งไข่เดือนนี้ดิ ใช่ไหม เพิ่งไข่ตอนนี้เหรอ อ๋อ คุณเองก็ต้องมีหน้าที่ดูแลไข่ใช่ไหมล่ะ เอาแล้วเดี๋ยวถ้าคุณเนนไม่ดูแล้วใครจะดูอ่ะ โจร จะไปขุดไข่มันขุดอะไร ขุดไข่เต่าหรือเปล่า
จะเจอใคร
เนี่ย มันมองไม่เห็นมันอยู่ใต้ดินมันฝังอยู่เอาขึ้นมาไม่ได้หรอก เนี่ย
เฮ้ยตกใจหมด
อยู่อะไรอยู่ที่หินตั้งนะ
ตกใจหมด
มันคือนกยูงบินไง
เมื่อกี้ตกใจหมด
ไปดูสกายวอล์กได้แล้วไป
แม่คะกายวัดอยู่ไหนครับ
นู่น
ไหน อ๋อนู่นไงสกายวอล์ก
ต้องจ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์
มอ อามอ
แม่ไม่เดินแม่กลัวความสูง
อยากกายได้อันนี้
อะไรอ่ะลูกพี่
แม่
เอาใครเดินมั่ง
หนูเดินนะทางเดินพ่อเดิน
อิว
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยมาหยอดเด้อ
อ้าวใครถึงก่อนได้บัตรฟรี
นี่อันไหน
เขาให้อะไรอ่ะ
ใครถึงก่อนได้เปิดฟรี
อะไรนะ เอาใครมาถึงก่อนได้บัตรฟรี โจร ไปอ้อมต้นไม้ มาถึงก่อนได้บัตรฟรีค่ะโจร
ทางออก
สวัสดีครับสวยๆด้วย
ต้องถอดรองเท้าไหม
เอาอันนี้
เอาไหนไปถึงก่อนได้บัตรฟรี
เขาให้ใส่รองเท้ากันนะใส่ทับรองเท้าเลยเหรอ
เว้ย เรานอนมา
โอ้ก็บอกว่า
พ่อหยิบให้หน่อย แต่ว่าผมใส่แล้วนะ
ไปเริ่มที่แรก อ่า
นี่เห็นไหมมีคอลเลกชันบอกว่าอะไรบ้างอ่ะ
เว้ยมามา ปะปะปะมูเดง
หนูเอานี้ก่อน
หนูเอาอะไร
เวท
เหรอ
family เหรอครอบครัวเหรอ
เวทมามามามูเดง
Family Love
การเรียนก็มี
นี่เรื่องการเรียนก็มีเห็นไหมมี
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่ซื้อเป็นชุดให้
เอาแม่ซื้อเป็นชุดพี่อุตส่าห์ไปปลูก
ฝากไปผูก เขียนชื่อด้วยกันได้ไหม อ๋อต้องเขียนชื่อในโบเหรอคะ
เขียนชื่อได้เลย
เอาไปเขียนชื่อคนละชื่อ
ไปเขียนชื่อได้
เอาไปเขียนชื่อ
ไม่ได้
ทนได้ทำไมคราวนี้ทนไม่ได้
น่าจะ
แล้วเดี๋ยวเราไปปลูกกัน
ใจ ขอสีแดงแดงแดง
มีสีแดงมีสองอันเขียนชื่อเอาอ่ะ ชื่อจริงนะ ชื่อจริงอ่ะนามสกุลเขียน
รอเรือ กอไก่ แล้วก็
ไปเลย เอา ไปยื่นบัตรด้านบนนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ยื่นบัตรด้านบน
คุณแม่ไม่ขึ้นมา
เขาบอกว่า
คุณแม่ให้เราไปกันเอง
ยื่นบัตรด้านบน ยื่นบัตรด้านบนไปทางไหน
เอาขึ้นไป
พ่อยื่นบัตรด้านบนไปทางไหน
ยื่นดิ
ทางไหนอะ
เอานี่ไงก็ยื่นบัตรเข้าไปเนี่ย
ตรงไหนทางไหน
เขาเพิ่งเปิดเมื่อเดือนสิงหานู่นไง
ทางไหน
เดินตรงไปเลย เดินตรงไปเลยบัตรอยู่ที่พ่อเนี่ย เอาไปเลยไหนเราเดินบัตรอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พ่อของพ่อ
มีค
ไม่วางอะไรไม่เห็นเลย
นมีปฏิกิริยาแปลกๆก็คือ นายโอโซนสกายวอล์กเปิดใหม่
สกายวอล์กเปิดเก่าไม่ใช่เหรอ
สกายวอล์กเปิดใหม่ที่จังหวัดลำพูน ที่ดอยตี
ว้าย ที่ตอยอ่างค้าง
ก่อนถึงตัวจังหวัดลำพูนนะครับสถานที่นี้ก็ เพิ่งเปิดมาเมื่อเดือนสิงหาเมื่อกี้ที่พี่ป้าเจ้าหน้าที่บอกมานะครับ
เอ๊ะ
ด้านหลังก็เป็น
เกลือ
หลวงปู่นู่นนู่นนู่น ไหว้หลวงปู่หรือยัง ไหว้หลวงปู่หรือยังด้านหลังไหว้หลวงปู่หรือยัง
เดี๋ยว
ไหว้หลวงปู่ให้ทิศที่ ไหว้หลวงปู่ด้วยดิ
มาให้ฉันเตะเดี๋ยวนี้เลย
เออแม่
แล้วเดี๋ยวไปติดตรงนี้ดีกว่า
แล้วเขาบอกว่าให้ไปผูกตรงไหนอะ
หนูจะผูกตรงนี้
พ่อผูกให้หน่อยผูกไม่เป็น
อ๋อ
ผูกให้หน่อยจ้า
ผูกให้หน่อยจ้า
อ๋อไม่ถึง
เดี๋ยวเอาผูกไม่ถึงเด็กๆผูกไม่ถึง ผูกกับไอ้นั่นก่อนได้ไหมอะกับต้นมันอะ
จะผูกตรงนี้
ปลูกที่ไหนจะไปปลูกต่อกับคนอื่นก็ทำไมอะลูก
จะทำให้มัน
มันยาวเหรอ
ยาว
ไม่ไปปลูกกับต้นก็ได้
นี่เสร็จแล้ว
องศาอุ้ยมันลื่น
<laughs>
นี่พวกหนูน้ำค้างแรกเลยเนี่ยเห็นไหมน้ำยังค้างอยู่ระวังลื่นนะ
พ่อผูกให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพ่อผูกให้
พ่อบอกผูกให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อผูกให้
พ่อบอกผูก
เลย
ปลูกที่ไหนพ่อปลูกเอง เอาพ่อปลูกเองมา ปลูกรวมกันเลย5 ชิ้น
ที่เดียว หนูไปไหน
ไหนโอโซนไปไหนแล้วล่ะ
ไปแล้ว
โอโซนกลับมาดิ
ว้าววิ่งก็ไปเอาวิ่ง
ปลูกทางทิศตะวันออกนะ องศาระวังลื่นระวังลื่นปลูกทางทิศตะวันออก ให้กิ่งที่มั่นคงเลย
ฮะ อะไรนะคะแม่
ปลูก ด้านกิ่งที่มั่นคงไงเราจะได้มั่นคงไง
จริงจะไปเอาจุ๊บกันแล้ว พ่อพูดจะหนาวเลย
พื้นหนาวที่ไม่หนาวได้ไงอากาศมันหนาวอ่ะ
ว้าย
มันลื่นนะลื่นนะเพราะมันยังเป็นในนั้นแรกอยู่นะ เติมพลัง เอาเลยเอาเลยเอาเลยแม่ตามสบายเลยขอถ่ายติดไปด้วยเลย เด็กๆกำลังเติมพลังพี่องศากินอะไรลูก หลังจากสกายวอล์กเสร็จก็เติมพลังหน่อย
เติมพลังด้วยมาม่าเนอะลูกเนาะ
เติมพลังด้วยมาม่าแล้วจะมีประโยชน์ไหมเนี่ยมาม่าเนี่ย
ไม่ชอบกินโจ๊กนี่เนาะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ผมนั่งได้เลยครับ ซ่อนเหรอก็ว่าคนมีแต่ซ่อน
กินบะหมี่ตอนนี้
มีแต่มาม่าจะเอาไหม
มีแต่มาม่าเอาป่ะ รองท้องก่อน ยามเช้าเลยอ่ะวันนี้หน้าหนาว
แต่ว่าแม่จะหักตังค์ทำไม
หนาวแรกแห่งปีไหมเนี่ยที่นี่
เขาบอกว่าหนาวครั้งแรกของเขา
หนาวครั้งแรกของใคร
นะครับแต่ว่า
หนาวครั้งแรกของเขาหมายถึงหนาวครั้งแรกของโอโซนเหรอ โอ้โหนี่หนาวครั้งแรกเลยเหรอ แล้วถ้าหนาวแบบนี้ตลอดจะทำยังไงอ่ะ
ถอดเสื้อก่อนอย่าเดี๋ยวลวก
ฮะ
เหลือคนก่อน
ถ้าหนาวแบบนี้ตลอดจะทำยังไง
ร้อนร้อน
ตอนนี้ร้อนแล้วเนี่ยเอาไปซื้อมาม่า
ไม่ใช่ตอนที่เท้าเลย
ไปซื้อมาม่า
วัดที่ดอยติแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีสกายวอล์กให้อาหารทำบุญสัตว์ต่างๆ แล้วยังมีร้านค้าสวัสดิการของพี่ๆ แม่บ้าน
ของวัดค่ะของวัด
ครับ ของวัดอ๋อร้านสวัสดิการของวัดโอ้มีให้บริการ
เอามา
โอโซนจะฝากอะไร ฝากท้องไว้ที่นี่ก็คือ มาม่า
แม่ครับผักมีโปรตีนไหม
โอโซนไม่ได้กินผักนี่
เป็นกากใย
ตอนนี้มันมีโปรตีนหรือเปล่านี่มันมีแต่คาร์โบไฮเดรตเหรอกับโซเดียมนะ
ผักเป็นกากใย
ฮะ
แต่ว่า ผมก็กินผักนะ
กินผักอะไรตัวเองกินผักอะไรได้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ ทำแม่
ร่างกายตัวเอง
เพ่งสาครับ
กินข้าวเลยเหรอ
นี่ กินน้ำนะ ขึ้นสกายวอล์กกลัวไหมอ่ะเป็นยังไงบ้างขึ้นสกายวอล์ก
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอเพราะ
มันไม่สูง
มันไม่สูงเหรอเพราะว่ามันสูงอยู่นะ
ต้องสูง ไม่สูงต้องสูงถึงฟ้า
เออ
ต้องสูงถึงฟ้า
สูงถึงฟ้า ไอ้นั่นมันสูงไปแต่สูงถึงฟ้านี่ก็ สูงอยู่นะที่มันอยู่บนภูเขาด้วยนะ
ประวัติของวัดดอยตินี่มัน วิหารนี่มัน เขาเล่าต่อมาวิหารนี่เมื่อก่อนนี้ มันเป็นภูเขาแล้วก็เนี่ยชาวบ้านจะขุดขุดขุดแล้วก็
ก็สร้างวิหาร
ถางออกมาแล้วก็สร้างวิหารเพราะในวิหารเนี่ยมันจะ
ครับ
มีก้อนหินขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
ครับ
ตอนที่แล้วก็ ให้เขามาแกะเป็นพระพุทธรูป
อืม
พระพุทธรูปกิติ
กิติ
ครับ
ครับ
นั่งหย่อนขา
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ครับ นั่งหย่อนขา แล้วก็ สร้างวิหาร พระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นแล้วก็สร้างวิหาร
ครับ
แล้วก็
ปางหย่อนปางนั่งหย่อนขานี่เขาเรียกว่าปาง
มันเขาเรียกอะไรเรียก หย่อนขาลงแบบนี้อย่างที่เรา
ครับ ปางป่าเลไลอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะในพระพุทธศาสนาเนาะ
เอามือ ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นพุทธสีหิง
ครับ
ครับสร้างเมื่อปี1000
เนี่ยมันจะมี1221นะครับ
ครับ 1121
แต่ เราเล่าขานกันมาแต่ว่าไปเห็นป้ายนะ
อ่าครับ
เห็นป้ายที่โบสถนะแต่ว่าตัวนี้จะสร้างเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
อืม ครับ
แต่รู้ตัวนี้ว่า1212เนี่ย
โอ้โห เก่าเหมือนกันเนาะ
<laughs> ครับ เมื่อก่อนเขาทำด้วยไม้หมดนะครับ
อ่า แก้วสารพัดนึก ตัวเองอธิษฐานดูทีเผื่อมีอะไรอะ
มันจะเขาขอให้ดู
ฮะ ใครจะขออะไรบ้างอะ อธิษฐานดูตา
แล้วก็นะนี่
แก้วสารพัดนึกไง แก้วสารพัดนึกบอกว่าอยากได้ Roblox นี่คือหมายถึง Robux หมายถึงอะไร Robux พี่จ๋า
ตังในเกมนี่แหละ
Robux นั่นหมายถึงอะไรลูก
ตังในเกมจะเป็นล็อก แต่ว่าเขาไม่มีตังในเกม
อ๋อมันเป็นเกมเหรอ เกมยอดนิยมว่านั้นเออ แล้วตัวเองไหว้พระกันยังอ่ะ
ใครจะ
ตัวเองไหว้พระขอพรขอ
ไม่
หลวงปู่ยัง องศาครับโอโซนครับ ไหว้พระหรือยัง ไหว้พระก่อน
หนูไหว้
นี่เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยตินะ
หนูจะว่าตรงลูกแก้วลูกแก้ว
ครูบาศรีวิชัยนะครูบาศรีวิชัยศักดิ์สิทธิ์นะ
หนูไหว้แล้ว
ครูบาศรีวิชัยศักดิ์สิทธิ์นะ
หนูได้ทำไปแล้ว
เอาไหว้
มันจะกระพะ
อะไรโจรไหว้ไวจังโจร
เป็นดอยที่ขวาตรงนี้เลยถนนน่ะ
ครับ
ถนนมันลำพูนดอยติน่ะเดี๋ยวนี้ ประวัติของลำพูน ถนนลำพูนดอยตินะเพราะก่อนนี้ จาก ลำพูนถนนมันจะมาอยู่แค่ดอยติ นี่ไปไม่ได้
อือฮึ ครับ
ไปไม่ได้ถ้าจะผ่านตรงนี้ต้องอ้อมภูเขานี้ไป
อ้อมภูเขา
อ้อมภาคเหนือไปครับ
ครับอืม
แต่ มันมี เป็นทางแนวทางล้อเกวียนอยู่
โอ้ทางรถเวียนเก่าสมัยโบราณ
เป็นทางเกวียน ครับสมัยนั้นเป็นเกวียนอยู่
โอ้ ครับ
เมื่อสมัยเด็กก็ไปเข้าโรงเรียนที่หัวแค่เดินไป
อ๋อครับ
เดินผ่านวัดเนี่ย
คือหมายถึงว่า ถ้าเรามาจากล้านนายุคสมัยโบราณนี่คือมาถึงที่นี่จุดสุดท้าย
ครับสุดท้าย
ถ้าเราจะไปลำปางเราก็ต้องอ้อมภูเขาเราไม่ได้วิ่งสายตรงเหมือนยุคสมัยปัจจุบันเหมือนรถปัจจุบัน
ครับครับ
อ๋อเราต้องอ้อมภูเขาไป
อ้อมตรงนี้ ครับ
อ๋อต้องอ้อมภูเขาขุนตาลนะครับเนาะ
ครับ
อืม
ถนนนี่มันอยู่แค่ดอยตีนะที่หน้าที่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
แค่เนี้ยมันไปไม่ได้
ครับ
แล้วก็ 2,500 เขาจึงจะเจาะ ผ่านตรงนี้
อ๋อ2,500จอผ่านที่นี่เนาะ
ตอนนั้นก็อายุประมาณเท่าไหร่10
ครับ
5ขวบ 4 ขวบ5ขวบ
ตอนนั้นมันกระทบ สี่ขวบห้าขวบโอ้โห หลายสิบปีแล้วโอ้ 7 ปีแล้วอ๋อครับเออ
เกิด 91